นะคะอ่ะ กระเป๋าดูดซับปกติแล้วราคาใบนี้อยู่499 บาทใครอยากได้พิมพ์ CF 399 บาทจะส่งฟรีค่ะกระเป๋าดูดซับสีทอง399 บาทจะส่งฟรีนะคะ บูชาหินถูกหวยถูก10 งวดติดศรัทธามากขอบคุณคุณกระต่ายค่ะขอให้ถูกต่อไปเรื่อยๆทั้งปีเลยค่ะขอให้ถูกต่อไปเรื่อยๆทั้งปีเลยค่ะเดี๋ยวงวดนี้หนูพาปังค่ะ เดี๋ยวงวดนี้หนูพาปังนะคะอ่ะต่อที่กระเป๋าปู่นะคะกระเป๋าปู่ด้านหน้าปั๊มองค์ปู่แบบนี้เลยค่ะด้านนอกเป็นสีเขียวและด้านในก็เป็นสีเขียวค่ะลูกค้ามีซิปด้านหลังเหมือนกันตามหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะและกระเป๋าเป็นสีเขียวแบบนี้บอกเลยว่าสีเฮงสีปังสีหมานสีเขียวเหนียวซับสีเขียวเรียกทรัพย์เลยนะคะใครอยากได้กระเป๋าปู่ปกติแล้วใครที่บูชารอบแรกจะได้ราคา 1,900 รอบ2 999 รอบนี้1ให้ราคา499 บาทจัดส่งฟรีค่ะใครอยากได้พิมพ์ CF 499 ค่ะ499 บาทจัดส่งฟรีค่ะกระเป๋าปู่นะกระเป๋าปู่เนี่ยอาจารย์หนึ่งจะเป็นคนทำพิธีปลุกเสกให้นะคะบอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะมาเล่าเรื่องอาจารย์ให้ฟังเนาะอ่ะ ต่อที่ ปี่เสียค่ะ ต่อที่ปี่เสียใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะร้านหนึ่งสีเขียวสวยมากใครที่ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่ะต่อนะคะลูกค้าขาต่อที่รุ่นหินถูกหวยค่ะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากได้ในด้านของโชคลาภนะคะอยากได้ในด้านของโชคลาภแนะนำให้ลูกค้าบูชาเส้นนี้นะคะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงอยากได้ในด้านของโชคลาภใครรับนะคะพิมพ์ CF 299 บาทจะส่งฟรีลูกค้าคะบูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตายบูชาไปแล้วลูกค้าเฮงปังกับหนึ่งรอบลูกค้าได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะ ลูกค้าเฮงปังกับหนึ่งแค่หนึ่งรอบลูกค้าได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะเส้นละ299 บาทเฉลี่ยลูกค้าใส่1ปีตกวันละไม่ถึง1บาทค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วลูกค้าถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย2ตัว1ใบลูกค้าได้เกินค่าบูชาแล้วค่ะใครอยากได้หินถูกหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โคตรเฮงโคตรปังอันดับหนึ่งของร้านหนึ่งเลยนะคะแล้วหนึ่งกล้าการันตีเลยค่ะลูกค้าใครไม่มีใครบูชาไปแล้วไม่ได้คืนไม่มีใครบูชาไปแล้วไม่ได้คืนใครอยากได้สปป.ลาวไม่ได้ส่งนะคะหนึ่งส่งไม่เป็นต้องกราบขอโทษด้วยนะคะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเหรียญปู่เนี่ยลูกค้าได้ไปแล้วลูกค้าไปเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยค่ะ ไปเลี่ยมทองแบบนี้เลยแล้วก็ห้อยคอใส่กรอบแล้วก็ห้อยคอแบบนี้ อ่ะ ต่อที่รุ่นปีเสียดูดซับค่ะ ปีเสียดูดซับหินหวยปังจริงค่ะปังมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะต่อที่รุ่นปีเสียดูดซับปีเสียดูดซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามบูชามาแล้วปังห้างวดติดหินถูกหวยสาธุด้วยค่ะแม่จินดา เขียนรัฐบาลก่อน จะให้แคปรัฐบาล เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะทุกคนขา สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะซื้อลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่นะคะ
ลองดูนะ ต้องแบบเลิกมาก มีการแสดงฉ่ำมาก
ส่วนใครอยู่ในกลุ่ม วันนี้ลงชุดเต็มให้ ใครอยู่ในกลุ่มวันนี้ลงชุดเต็มให้ค่ะ ส่วนใครอยู่หน้าไลฟ์ ใครรอทูบรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครรอทูบวันนี้แนวทางทูบวันนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ รัฐบาลไทย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ บ่พอหน้ากันก็โดน ถึงเขามีคนใหม่แล้วเด้ เป็นหยังใจคือเต้นที แน่นนั้น เห็นเธอ
อุ้ย ก็ไม่บอกกล่าวเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ เปิดเพลงแล้วเขาเราต้องเปิดที่เป็นโคฟใช่ไหม
อืม
CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะ ใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพกระเป๋าใครอยากได้ CF ได้เลยกระเป๋าปู่หนึ่งให้ราคา499 บาทจัดส่งฟรีค่ะกระเป๋าดูดซับหนึ่งให้ราคา399 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ปี่เซียะรุ่นนี้อ่ะจริงๆแล้วเป็นรุ่นที่หนึ่งอ่ะกะว่าจะเอามาปล่อยแค่หน้าร้านนะคะ กะว่าจะเอามาปล่อยแค่หน้าร้าน เพราะว่ามีทุกอย่างที่แม่หนึ่งขายค่ะปังมากขอบคุณมากๆเลยค่ะปังจริงค่ะบูชาถูกหวยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกรีวิวเลยคนที่ช่วยรีวิวขึ้นมาเนี่ยขอให้งวดนี้ถูก3ตัวตรงนะคะขอให้งวดนี้ถูก3ตัวตรงเลยนะคะขอได้รางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3เลยนะคะขอให้แบบถูกรางวัลใหญ่ๆไปเลยเนาะทุกคนค่ะที่อยู่ในมือหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นปี่เซียะจริงๆแล้วหนึ่งจะมาปล่อยหน้าร้านราคาอยู่เส้นละ399 บาท แต่หนึ่งไม่เอาค่ะ หนึ่งขอเอารายได้จากการที่ปล่อยปี่เซียะในมือนี้นะคะ นำไป ทำอะไรดี นำไปสร้างปู่แล้วกัน ดีไหม ไม่ได้สิเพราะเป็นปี่เซียะเนาะ เอาไปบริจาคที่ไหนดีมีที่ไหนเขาต้องการบริจาคมั้ง บ้านเด็กกำพร้าไป ขอรอบนี้ขอไปบ้านเด็กกำพร้าเดี๋ยวจะไปด้วยตัวเองเลยค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วลงหน้าเพจเลยนะคะขอไปบ้านเด็กกำพร้า ใครอยากร่วมบุญ CF 199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ CF 199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ศรัทธาพารวยจริงๆค่ะแม่200,000และสาธุด้วยค่ะคุณนันทพรนะคะหลายคนได้จับเงินแสนเงินล้านกันในปีนี้เยอะมากๆเยอะจริงๆนะคะบอกเลยว่าบารมีปู่ บารมีปู่จริงๆนะคะบารมีปู่บารมีปี่เซียะจริงๆใครอยากได้พิมพ์ CF 199 บาทหินถูกหวยปังมากโอ้โหรีวิวหินถูกหวยเยอะมาก หินถูกหวยปังจริงๆค่ะหนึ่งบอกเลยหินถูกหวยลูกค้าบูชาไปแล้วไม่มีใครไม่ถูกหวยบูชาไปแล้วไม่มีใครไม่ได้คืนได้กลับคืนไปมากกว่าค่าปี่เซียะอีกค่ะ ใครอยากบูชา199 บาทจะส่งฟรีรอบนี้เราจะนำเงินที่ลูกค้าเนี่ยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะเราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเด็กแล้วกันนะเด็กกำพร้าแล้วกันนะคะรอบนี้ขอเดี๋ยวจะเดินทางไปเองแล้วก็จะถ่ายรูปออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะใครอยากบูชา199 บาทจัดส่งฟรีค่ะใครอยากบูชา199 บาทจัดส่งฟรี